สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของน้าอ้วน ใบฝั่งทางซ้าย เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวแล้วก็มีชุด 3 ตัวด้วยนะครับ ชุด 2 ตัวที่อาจารย์ติดดาวมาให้ก็มี 4746 5857 ด้านล่างเป็นชุด 3 ตัวครับ 047 358 357 ตรงกลางจะเป็นข้อมูลชุดเต็ม 3 ตัวบน ชุดที่อาจารย์ติดมา 3 ดาวทุกท่าน มี 358 ครับ 2 ดาวก็มี 357 1 ดาวนะครับได้ 047 คุณผู้ชม ใครชอบนอกเหนือจากนั้นก็แคปหน้าจอนำไปเก็งกันดูเนาะ ชุดตัดเน้นๆของอาจารย์ครับ ก็มี 358 357 2 ตัวมี 58 85 57 75 แนวทางของน้าอ้วนครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์อุทัยครับ 2 ตัวล่างชุดเต็ม ตัวเลขสีแดงมีอยู่ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ มี 51 52 53 01 02 03 ชุดกันมีอยู่ 3 ชุดด้านล่างมี 1 2 1 3 แล้วก็ 2 3 2 ตัวล่างครับ ต่อมาครับ 2 ตัวล่างตรงๆ แนวทางของแอดแพนแพนพารวย อาจารย์บอกว่าเด่น 8 ครับทุกท่าน เลขชุดก็มี 82 กับ 28 ตัวกันก็มี 8338 ทุกท่านตามนี้ครับ แนวทางของแอดแพนแพนพารวยวันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดเณรแก้ว เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็คือ 5 กับ 6 ถ้า 5 มา ก็จะมี 50 52 53 57 59 ถ้า 6 มาก็มี 60 62 63 67 69 งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์หลุดไปนะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ KSPK ใบนี้ได้เลขเด่น3ตัวมี1 4 6ถ้า1มาก็แถวบนครับ13 15 16 18ถ้า4มาก็40 42 48 49ถ้า6มาครับ63 64 65แล้วก็67ใบนี้งวดก่อนถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะหลุดเช่นกันทุกท่าน ตามนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดปรีชาครับ 16/6 ใบนี้อาจารย์บอกว่าวิ่งลูด8ครับ เลขจุด3ตัวก็มี804 450 271แล้วก็852ครับ2ตัวก็มี80 04 54 50 72 71 852 852แนวทางของแอดปรีชางวดก่อนถ้าจะไม่ผิดหลุดไปนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้เลยครับ ต่อมาครับ แนวทางแอดดาวบนฟ้าเป็นข้อมูลล่าง ใบนี้อาจารย์ให้มา4ชุดครับ30 38 39แล้วก็37ครับของแท้แน่นอน16มิย65ข้อมูลล่าง ถ้าตามแนวทางของอาจารย์4ชุดนี้ก็ คุณผู้ชมอย่าลืมกันบนนะครับเผื่อขึ้นไปบนเนาะ ถัดมาครับเป็นข้อมูล3ตัวตรงๆยังอยู่กันที่แนวทางของแอดดาวบนฟ้า16มิย65 3ตัว4ชุดของอาจารย์ มี578 579 518แล้วก็519ทุกท่าน ตามนี้ครับข้อมูลชุด3ตัว ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีหรือว่า BNY เป็นข้อมูลล่างเนาะ ผมลงให้มาแล้ว2งวด เข้านะครับทุกท่านเข้าทั้ง2งวดเลยงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า20ถัดไปอีกของอาจารย์เข้า06 2ตัวล่างที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมีอยู่ทั้งหมด9ชุดด้วยกันนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือสุดครับ 16/6/65 ใครจะแคปหน้าจอใบนี้พร้อมกับสถิติไปไล่เรียงดูกันได้นะครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาทุกท่านมี70 80 90 71 81 91 72 82แล้วก็92ครับ จัดไปครับข้อมูลล่าง งวดที่3จะเดินต่อไหมมาลุ้นกันครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ประเสริฐครับ งวดใหม่นี้เลขออกวันพฤหัสบดีเด้อครับ ก็คือใบฝั่งทาง ขวามือสุดครับคือใบนี้ 16/6 งวดที่ผ่านมาทุกท่านแนวทางของอาจารย์เข้าคู่โต๊ดนะครับ ของอาจารย์มี 16 ตรงนี้ หวยออก 196 งวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้า 2 ตัวบนนะครับ ไล่เลียงดูสถิติกันได้ครับ แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ทุกท่านมี 57 36 92 70 25 แล้วก็ 09 นะครับ แคปหน้าจอด่วนๆครับ 57 36 92 70 25 แล้วก็ 09 วันที่อยู่ตรงนี้ครับ เลขออกวันพฤหัสบดีเด้อครับ จัดไปครับแอดประเสริฐ ต่อมาครับแนวทางของราศีสิงห์พื้นสีแดงครับเลขชุด2ตัว อาจารย์ให้58กับ59มาทุกท่าน58กับ59ต่อมาก็จะเป็นราศีสิงห์นกนำโชค ชุด2ตัวของอาจารย์ครับทุกท่าน มี62 42 58 64แล้วก็68 3ตัวอยู่ตรงนี้ครับ มี6 5 8 6 4 2ทุกท่าน6 5 8กับ6 4 2งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลุดไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับพื้นสีขาวใบนี้ อาจารย์ให้แนวทางเป็นชุด3ตัวมาทั้งหมด4ชุดครับ มี159 259 258แล้วก็358ทุกท่าน แนวทางของราศีสิงห์ครับวันที่อยู่ตรงนี้ เลขชุด3ตัวครับทุกท่านใบนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์มานพ ข้อมูลบนของอาจารย์ให้มา2ชุดครับ042กับ064นะครับ042กับ064ข้อมูลล่างของอาจารย์มี3739แล้วก็67ทุกท่าน3739 67วันที่อยู่ด้านบน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอสสายลมทุกท่านไปต่อครับ2ตัวบน2ตัวบนของอาจารย์จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้อาจารย์บอกว่าแน่ชุด00 10แล้วก็20ทุกท่าน ชุดแน่ของอาจารย์ครับ แน่10บนนะวิ่ง0อาจารย์ว่างั้นคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของแอดสายลม ต่อมาครับ ทุกท่านจำใบนี้ได้ไหมครับที่ผมลงให้งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์เฉียดอยู่นะครับของอาจารย์มี519ทุกท่านผิดไปแต้มเดียว หวยออก196งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับทุกท่านก็คือใบนี้ นำงวดเก่ามาให้ท่านผู้ชมได้เปรียบเทียบเป็น แนวทางดูทางเดินเลขของอาจารย์เนาะ ใบเต็มของอาจารย์ตามนี้ครับ อาจารย์จะมีชุด3ตัวดูแล้วก็ให้มา5ชุดครับทุกท่านแถวหลังนั้นจะเป็นตัวกลับเนาะ ชุดแรกครับได้1 5 3ชุดที่2มี2 1 3 3 5 7 4 7 5แล้วก็5 6 7ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้นำมาฝากทุกท่าน งวดผ่านมาเฉียดไปแต้มนะครับงวดนี้ชอบก็ลองนำไปพิจารณา ดูนะครับ แนวทาง3ตัวท้ายที่1ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ